ทำเอาโซเชียลร้อนระอุเลยทีเดียว เมื่ออดีตดาราสาวยุค 90 เจมี่ บูเฮอร์ ซึ่งเคยมีผลงานละครดังอย่างปริศนา เงาอโศก ห้องหุ่น และอีกมากมาย ออกมาแฉเดือดกลาง TikTok ส่วนตัว เปิดใจถึงสาเหตุที่ตัวเองต้องเลิกเล่นละคร งานนี้บอกเลยว่าสาวเจมี่ฟาดไม่ยั้ง โดยเล่าเหตุการณ์ใหญ่หลวงที่เกิดขึ้นในชีวิตช่วงหนึ่งที่เป็นนักแสดงว่า มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับบริษัทหนึ่งซึ่งสนับสนุนตัวเองเพื่อให้ได้ประโยชน์กับงานของเขา ซึ่งเจมี่ก็ทำงานให้อย่างเต็มที่ จนกระทั่งเปลี่ยนไปร่วมงานกับที่อื่น เหตุการณ์ไม่คาดคิดจึงเกิดขึ้น ขณะที่เจมี่ถ่ายละครอยู่ที่สุขุมวิท ผู้หญิงคนนี้มากับสามี และไปนั่งคุยกับผู้จัด ใส่ร้ายและดิสเครดิตทำให้ผู้จัดเกลียดเจมี่ เพราะเขารู้สึกว่า branding ความเป็นเจมี่บูเฮอร์เป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าเจมี่ไม่ทำงานกับเขา ก็ไม่มีสิทธิ์ทำงานกับคนอื่นได้ เจมี่ยังบอกอีกด้วยว่า ผู้หญิงคนนี้ยืนยันกับคนอื่น ว่าตัวเธอนั้นทำงานแบบนี้จริง ๆ และยังส่งเด็กไปขายบริการที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครเลยที่ไม่เชื่อคำพูดของเขา แถมทุกวันนี้ที่เจมี่มาทำ TikTok ผู้หญิงคนนี้ก็ยังตามมาส่อง ส่วนงานในวงการถ้าเจมี่ไปเล่นละครที่ไหน เขาจะยกหูหาทีมงาน และใส่ร้ายด้วยเรื่องที่เป็นเท็จโดยปราศจากหลักฐานทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจมี่เลือกที่จะเงียบมาตลอด เพราะมองว่าทัศนคติแบบนี้คืออันธพาลไม่อยากยุ่งด้วย แต่พอยิ่งหนีตัวเธอก็ยิ่งถูกทำร้าย โดยยกเหตุการณ์งานเลี้ยงของช่องขณะที่เจมี่เดินไปไหว้ผู้บริหาร และผู้จัดที่นั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกัน ซึ่งมีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ด้วย ปรากฏว่าหลังจากที่เธอเดินคล้อยหลังออกมา ผู้หญิงคนนี้ก็พูดกับคนในโต๊ะว่าเจมี่ขายบริการและทำงาน sideline งานนี้สาวเจมี่ได้ฝากถึงบุคคลดังกล่าวว่า ฉันจะบอกให้ เธอก็แค่คนกระจอกคนหนึ่งที่เอาบารมีคนอื่นมาใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย คนที่เขาอยู่สูงจริงๆ เขาไม่มีพฤติกรรมแบบนี้หรอก พร้อมย้ำชัดๆว่าฉันไม่ฟาดเธอเล็กๆหรอกนะ มันไม่สมมง ฟาดก็ฟาดตอนที่อาวุธครบมือไม่ดีกว่าหรอ เตรียมหาประเทศสำรองไว้บ้าง เพราะคนอย่างเธอติดคุกไปก็เปล่าประโยชน์ เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปล่าๆ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ก็มีรองรับอยู่แล้ว มาเป็นโสเภณีอย่างที่เธอเป็นอย่างทุกวันนี้ คงทำอาชีพเอาเด็กไปขายบริการอย่างที่เธอใส่ร้ายฉันนั่นแหละ มีหลักฐานตรงไหนบ้างว่าฉันทำอาชีพนี้ ใครเป็นคนซื้อคะ หลักฐานโอนก็ต้องมีนะคะ ว่าใครเป็นคนติดต่อ มันหาง่ายมากเลย ถ้าเกิดว่าฉันทำแบบนั้นจริง ๆ จุดประสงค์ของเธอก็รู้อยู่ว่าเธอทำแบบนั้นเพราะอะไร เพราะเธออิจฉาที่ฉันเอาชื่อเสียงที่ฉันสร้างขึ้นมาโดยน้ำพักน้ำแรงของฉัน กับการให้โอกาสของคนอีกหลายพันหลายร้อยคนในวงการบันเทิง เขาให้โอกาสฉัน แล้วฉันก็สร้างมันด้วยวิริยะอุตสาหะของฉัน ฉันทำตรงนี้เพราะฉันเป็นศิลปิน คือคนอุทิศชีวิตส่วนตัวเพื่องานศิลปะ คนพวกนี้จะมีศักดิ์ศรีคำที่เธอไม่รู้จัก เพราะคนอย่างเธอเขาเรียกว่าโสเพณี โสเพณีคือทำทุกอย่างได้เพราะเงิน ก่อนที่สาวเจมี่จะฝากทิ้งท้ายไว้อย่างแสบๆคันๆว่า ฝากบอกสามีด้วยนะ เราไม่เตือนไม่ตำหนิไม่แก้ไข เมื่อภรรยาไประรานผู้อื่นแบบนี้ ระวังคนเขาจะหาว่าเราสมรู้ร่วมคิด ปลามันเน่าตัวเดียว ระวังนะคะ มันจะเน่าไปทั้งตระกูล เรียกว่าแซบไฟลุกกระตุกต่อมขาเผือก จนอยากรู้จริงๆว่าเมียผู้มีอิทธิพลคนนี้เป็นใคร ซึ่งคงต้องรอให้สาวเจมี่มาเฉลยด้วยตัวเองจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ